ประกันสังคมมาตรา 40 จะเลือกทำแบบไหนดีนะ สวัสดีค่ะ พบกับพี่กิ่งที่ Sabaijung Station คุยกันวันละนิดชีวิตไปเรื่อยๆค่ะ ตอนนี้หลายๆคนก็สนใจอยากจะทำประกันสังคมมาตรา 40 นะคะ อาจจะเป็นเรื่องที่รัฐบาลเขาจะเยียวยาผ่านมาตรา 40 แต่ว่าวันนี้มาทำความเข้าใจกันนิดนึงเกี่ยวกับมาตรา 40 ค่ะ คลิปนี้ทำเมื่อวันที่ 26 กรกฎาคม 2564 ค่ะ มาตรา 40 เนี่ยเขาจะมี 3 ทางเลือกนะคะ ก็คือ 1 จ่ายเดือนละ 50 บาท 2 จ่ายเดือนละ 100 บาท 3 จ่ายเดือนละ 300 บาทค่ะ ซึ่งแน่นอนล่ะ เวลาที่เราจ่าย เบี้ยประกันเนี่ยต่างกัน การคุ้มครองมันต่างกันก็เหมือนกันล่ะค่ะ กับการ จ่ายเงินสมทบทั้ง 3 ทางเลือกนี่แหละ ทางเลือกที่1เนี่ยก็เป็นแบบเบสิกเบสิกเนาะ เอาแค่เป็นลักษณะคุ้มครองเกี่ยวกับ กรณีการขาดรายได้ ในกรณีที่เจ็บป่วย ทุพพลภาพ และเสียชีวิตค่ะ ส่วนทางเลือกที่2เนี่ยเขาก็จ่ายเดือนละ 100 บาท ก็มีเพิ่มขึ้นมา คือเป็นเรื่องของชราภาพ หรือว่าเป็นการออมเงินครึ่งหนึ่งจาก100 บาทเนี่ย ก็ออมไว้เดือนละ 50 บาท ก็เป็นสิทธิประโยชน์ที่เพิ่มมากขึ้นนะคะ ส่วนกรณีที่จ่ายเดือนละ 300 บาทล่ะ เขาก็จะมีความแตกต่างตั้งแต่เรื่องของกรณีเจ็บป่วย คือจ่ายเงินทดแทนกรณีขาดรายได้เนี่ยนะคะ เขาจ่ายรวมให้ปีละ 90 วันค่ะ ขณะที่ทางเลือกที่ 1 กับ 2 เนี่ย เขาจะจ่ายให้แค่ 60 วันนะคะ ส่วนในเรื่องของทุพพลภาพก็การเบิกจ่ายเนี่ยเหมือนกัน แต่ การจ่ายเงินทดแทนเนี่ยนะคะ เขาจะจ่ายให้ 15 ปีค่ะ ในทางเลือกที่ 1 และ 2 ส่วนทางเลือกที่ 3 เนี่ย จ่ายเงินทดแทนกรณีชราภาพเนี่ย จนกระทั่งเสียชีวิตเลยล่ะค่ะ สำหรับกรณี ชราภาพนะคะ คือเป็นเรื่องของเงินออมอ่ะ ก็จะมีการออมเงินในทางเลือกที่ 3 เนี่ย เดือนละ 150 บาท ก็คือครึ่งหนึ่งของการส่งเงินสมทบเลยล่ะค่ะ และทางเลือกที่ 1 และทางเลือกที่ 2 เนี่ย สามารถจะออมเงินเพิ่มได้อีกเดือนละ 1,000 บาท แต่เอ๊ะ ใครจะออมเนาะ เพราะมันดูแล้วมันไม่เห็นประโยชน์ชัดเจนเท่าไหร่ค่ะ แล้วทางเลือกที่ 3 เนี่ย ถ้าส่งถึง 180 เดือนแล้วเนี่ย เขามีเงินเพิ่มให้อีก 10,000 บาทค่ะ สิทธิประโยชน์ข้อสุดท้ายคือในเรื่องของเงินสงเคราะห์บุตร ทางเลือกที่ 3 เท่านั้นที่จะได้รับเงินสงเคราะห์บุตรเดือนละ 200 บาท สำหรับบุตรที่มีอายุแรกเกิดจนถึง 6 ปีและเบิกได้คราวละ 2 คน พี่ว่ามันน่าสนใจนะ ถ้ามีลูกอะ เพราะเราจ่ายแค่ 300 แต่มันได้เดือนละ 200 น่ะ ทีนี้นะคะสำหรับเรื่องของ เงินออมหรือเงินชราภาพซึ่ง เขามีการเก็บสะสมไว้เนี่ยจะออกมาใช้ได้เนี่ย ทางเลือกที่ 2 และ 3 ต้องมีอายุครบ 60 ปี และต้องลาออกจากมาตรา 40 ก่อน และเขาจะจ่ายให้ครั้งเดียวในรูปของบำเหน็จค่ะ ให้เท่าไหร่อย่างไร ดูเลยค่ะ แผน 2 กรณีชราภาพก็คือทางเลือกที่ 2 นั่นเองนะคะ จ่ายเดือนละ 50 บาท ได้เงิน กรณี บำเหน็จชราภาพเนี่ยก็คือ 50 บาทคูณจำนวนเดือนนะคะ แล้วก็ถ้าเกิดมีการออมเงินเพิ่มที่บอกว่าเดือนละ 1,000 บาท ก็บวกเข้าไปแล้วก็เอาได้รับผลประโยชน์ทดแทนที่ประกันสังคมเขาเอาไปลงทุนด้วย ตรงนี้ก็ไม่ค่อยชัดเจนยังไม่ชัดเจนนะคะ 180 เดือนเท่ากับ 15 ปีก็คือ 50 บาทคูณ 180 บาท เท่ากับ 9,000 บาทค่ะ แล้วก็บวกส่วนอื่นเพิ่มไปค่ะ ตอนนี้มาดูทางเลือกที่ 3 หรือแผน 3 นะคะ กรณีเงินบำเหน็จชราภาพเนี่ยเขาจ่ายให้ยังไงก็คือ ตอนที่เขาเก็บไว้เป็นสะสมเป็นเงินออมเนี่ยก็คือเดือนละ 150 บาทนะคะ เวลาจ่ายเขาก็จะจ่าย 150 บาทคูณกับจำนวนเดือนในที่นี้ สมมุติว่า 180 เดือน ก็คูณ 150 บาทค่ะ แล้วก็บวกด้วย 10,000 บาท เพราะว่าถ้าออมหรือว่า สมทบครบ 180 เดือนเนี่ยเขาก็จ่ายให้อีก 10,000 บาทนะคะ บวกด้วยผลประโยชน์ทดแทนและเงินออมค่ะ ซึ่งรวมๆแล้ว คิดเฉพาะเน็ตๆที่เห็นอยู่นะคะ ก็คือเงินที่เราออมไว้กับเงินที่เขาจ่ายให้เพิ่มอีก 10,000 บาท ก็รวมแล้วก็เป็นเงิน 37,000 บาทค่ะ อันนี้ไม่รวมผลประโยชน์ทดแทนนะคะ ทีนี้เนี่ยถ้าถามว่าทางเลือกไหนนะที่มันเหมาะ กับเราเนี่ยก็คิดว่าขึ้นอยู่กับแต่ละคนว่าเรามองยังไง ถ้าเราคิดว่าเราต้องการแค่ แบบ basic อะแบบ มีเงินทดแทนตอนฉันไม่มีรายได้เนาะ มี เผื่อเสี่ยงทุพพลภาพแล้วก็เสียชีวิตนะคะ แต่ถ้าใครต้องการเงินออม ด้วยทางเลือกที่ 2 กับทางเลือกที่ 3 ก็ต้องพิจารณาดูนะว่า โอเคไหมมันก็คิดว่า มันก็สมน้ำสมเนื้อนะ เพราะเราไม่ได้ออมเยอะนะ เหมือนกับเราซื้อประกันเลยละค่ะ ก็มีในส่วนที่เกี่ยวกับการดูแลสุขภาพ มีอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็มี top up เป็นเงินออมนะคะ แต่ในเรื่องของการออมเพิ่มอีก 1,000 บาท ทางเลือกที่ 1 กับ 2 เนี่ยก็ต้องคิดดูนะคะว่าเราจะออมเพิ่มหรือเปล่า เขาก็เป็น option ให้เราเลือกนั่นแหละต้องคิดดูให้ดีเนาะ เพราะว่า บางทีกองทุนหรือสหกรณ์เขาชัดเจนเรื่องการ ผลประโยชน์ตอบแทนนะคะ โอเค วันนี้คงแค่นี้ก่อนนะคะ รักษาสุขภาพนะ แล้วเราจะผ่านภาวะนี้ไปด้วยกันค่ะ แล้วพบกันใหม่ค่ะ